สวัสดีวันที่3 เดือน 7 พ.ศ. 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 5:13 น.หมวกทองสภ.บางพลี หมวกทองบางพลีหมวกทองบางพลี มาจากบางปูก่อนถึง คลองขุด หมวกทองสภ.บางพลี ทำงาน อย่างเคร่งครัดโอ้โห ผู้ควบคุมด่าน พันตำรวจตรีณรงค์สิริชัย
ไหนครับ
ไปโคราชครับ
มาจากไหน
มาจากข้างหลัง
เข้าซ้าย
<laughs> มาจากข้างหลังกู
เข้าซ้ายหน่อย
ทำอะไรครับเข้าสาย
ขอดูหน่อยครับพี่
อ๋อ
ดูไม่ได้ไง
ดูได้ก็ถามว่าเข้าทำอะไรพี่ก็ตอบอีก เอาดูตำรวจใส่ผ้าใบทำงานนะครับอ๋อ
ครับขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเวลาแป๊บเดียวนะน้อง ตรงเลยตรงเลยเดี๋ยวเวลาแป๊บเดียว
โอ้เต็มคันเลยเว้ยสภ.บางพลี
ขนอะไรมาพี่
จะไปโคราชครับ
ขนอะไรครับ ขนอะไรมา
เคมี
อ๋อเป็นนักเคมี
ครับ ใช่ครับ
จอดข้างหน้าเหรอพี่แป๊บ
นักบำบัด
นักบำบัดโอ้มีบัตรไหม
ไปส่งที่ไหนเนี่ย ไปส่งที่ไหน
โคราช
ไม่ดื่มนะพี่เนาะ
ไม่กินครับไม่กิน
เดี๋ยวจอดกัน
ครับครับ
เปิดกระเป๋าให้ผมดูหน่อยพี่
กระเป๋าอะไร
พี่มีกระเป๋าไหมเปิดกระเป๋า
ไม่มี
เดินทางคนเดียวเลยเหรอ
ครับ
ไม่ดื่มเนาะ
ไม่กินครับ
แล้วเขาคิดค่าส่งเท่าไหร่เนี่ย
เป็นคนดีครับเป็นคนดี โอ้ไม่กี่บาทหรอก
แล้วคุ้มเหรอพี่ค่าน้ำมัน
ก็ทำไงได้ครับ
ถ้าไม่คุ้มพี่ก็เปลี่ยน
หางานยาก อาชีพนี้ยาก
อาชีพนี้ดีที่สุดแล้ว
สุดยอด
ค่ารอบเท่าไหร่พี่ไปส่งนะ
โอ้ไม่กี่บาทหรอกเหลือ1,000 กว่าบาท
อืม ผลอะไรอ่ะพี่อุปกรณ์เคมีเหรอ
เป็นน้ำยา
น้ำยา
บำบัดน้ำ
อ๋อเครื่องบำบัดน้ำ ขอบคุณมากพี่เชิญครับ
เรียกมาแค่นี้นะ
อืมไม่พี่มันต้องเป็นการสอบถาม
อ๋อโอเคพี่ชื่ออะไรเนี่ยอยากถามกันชื่ออะไรครับ
แต่ หืม ทำไมอ่ะพี่ชื่ออะไรผมขอดูชื่อพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่ผมถามพี่พี่ชื่ออะไร
ผมขอดูพี่ก่อนผมขอดูพี่ก่อน
อืม
อืม
ประชาชนถามก็ตอบก็จบแล้ว
ผมก็ตำรวจเนี่ยแหละพี่ผมก็ถามพี่
เราก็รู้ตำรวจนะ
ชื่อบอมครับพี่
ฮะ
ชื่อบอม
อ๋อผมบอม
รอบหน้าเจอกันพี่
เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกัน
อืม พี่ก็ผ่านตรงนี้บ่อยๆแต่ผมเนี่ย
ว่าใช่
จะเจอกันบ่อยๆทักทายทักทาย
ได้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 
ดีมากพี่เดินทางปลอดภัยพี่
ครับครับครับ
ขับรถอย่างง่วงนะ
ครับ โอ้สภ.บางพลีดีมากเลย การปฏิบัติหน้าที่ใส่ผ้าใบทำงานโอ้สุดยอดผู้กำกับสภ.บางพลีครับ ใส่ผ้าใบทำงานนะครับ สภ.บางพลี